ตื่นตื่น
อ่ะ
ตื่นตื่น
เอาต่อเลยค่ะอ่ะความฟิตของเราคิดว่าชนะไหมคะวันนี้
ก็คือหนูเตรียมพร้อมตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อ่า
เออ
เดือนที่แล้วเขายังไม่ประกาศเลย
เฮ้ย
ก็คือฟิตร่างกายมาจากบ้านอย่างดีเพื่อวันนี้เอ
อ่า
อ
อ่าอ่าทีมเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านไหนเป็นพิเศษคะ
อะถ้าเรื่องกีฬาต้องยกให้คนนี้สมิธแต่ถ้าเรื่องความปังเรื่องลีลาท่าทางต้องยกให้เราสองคน
นี่
อ่
อ่
เฮ้
า
า
ย
ซึ่งงานนี้สมิธจะโชว์ซิกแพคด้วย
ครับ อ่า
ถอดเลยถอดเลย
งานหน้าดีกว่า
เอา
งานนี้เราไม่เน้นชนะเราเน้นฮาครับ
เอ
อ
เราเน้นน่า
๋อ
อ
รักพอ
เออ
แปลว่าเตรียมมุกมา
เตรียมมุกมาปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ยังไม่
เตรียมเตรียมมุกมาหรือว่าไงคะ
เฮ้ยเรามีมุกกันเรามีเตรียมกับแฟนคลับไปแล้วเนาะ
เรามีเตรียมแฟนคลับเลย เรามีท่าประจำของเรา
เออเอ้ยยัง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 อุบไปก่อนอุบ
ตอนนี้มือสั่นแล้วมือสั่นแล้ว
หิว
โอ้
ไปก่อน
ข้าว
หิวข้าวใช่
อ่ะอ่ะพี่ครับล่ะคะเป็นไงคะวันนี้
ครับผม
เรื่องกีฬาเราแบบเชี่ยวชาญอยู่แล้วเพราะฟุตบอลเราก็
ใช่
number one
วันนี้ฟิตฟิตมากครับผมเสื้ออะไรพวกนี้
เสื้อฟิต
ฮะ
อ้าวผิดไซส์เหรอไม่ใช
ไม่ใช่
ใช่ถึงวันนี้ทุกคนก็พร้อมแหละ
่
วันนี้ทุกคนก็พร้อมที่จะมาสนุกมาปล่อยจอยเต็มที่กับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนครับผมวันนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
อ่ะอ่ะพี่แชมป์นะคะพี่แชมป์เป็น
ครับผม
พี่ใหญ่ไหมคะ
ครับ เริ่มรู้สึก
ตัวเต็งของทีม ตัวเต็งของทีม
เริ่มรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้วครับ ตอนเนี้ย
เฮ้ยพี่ยัง
คือคือเมื่อก่อนมางานช่องก็จะรู้สึกว่าเออเราเป็นเด็กเนาะแต่วันนี้มาเจอน้องๆคือแบบเอ้ยทำไมพวกนี้มันเด็กจังวะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็พร้อมครับเรา เราเราอายุโตกว่าน้อง แต่เราก็ฟิตไม่แพ้ไม่แพ้น้องแน่นอน
นี่เอาความเป็นเขา
เออ
เราเราจะช่วยด้านไหนคะด้านกีฬาอะไรเป็นพิเศษไหมเอ่ย
สู้
เฮ้ยเราเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
เอ้ ย
เรื่องกีฬาบอกเลยว่าพี่เป็นตัวตึงให้เองน้อง
ครับพี่
โอเค
ตัว ตึง
ในในในห้าสีเราหวั่นเขาเลยเกรงขามทีมไหนที่สุดหวั่นใจ
กล้ามเนื้อ
สีไหน
น่ากลัว
กลัวสีเหลืองตัวเองเนี่ยแหละ
ไม่กลัวไม่กลัวสีไหนแล้วกลัวกลัวตัวเองครับ
ใช่
กลัวกลัวได้ไหม
อ้อม
กลัวกลัวแค่สีเขียวได้ไหม
ทำไม
กลัวไมกี้
ทำไม
ทำไม
อ๋อทำไมอ่ะ
อ๋อ
กลัวมันเอาผีมาหลอก
เพราะอะไร
อ่าแต่ว่าสาวๆก็คือเชียร์เต็มที่
ครับผม
ค่ะ
จะได้เห็นชุดแบบเชียร์ลีดเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ คือมีชุดกีฬาชุดนี้แหละค่ะ แล้วก็มีชุดโชว์อีกชุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
แล้วหนุ่มๆโชว์ด้วยไหมคะ
ด้วยค่ะ โชว์กันหมดเลย
รอดูอ่ะฝากเรียกขวัญและกำลังใจจากทีมอะไรแฟนคลับทีมเราหน่อย
ค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมสีเหลืองด้วยนะคะ ก็ยังไงจะทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็จะสร้างสีสันให้ทุกคนแน่นอนค่ะ
เย้
Yeah
ละอ้อจันละอ้อจันละ
รออาจารย์
เย
อ้อจัน
้
ขอขอขอช็อต feel เท่ได้ไหม
โอเคค่ะ
นะครับ
ใครใครให้คิวบอกเลยเด้อ
ละออจานพร้อมสามสี่เฮ
เย้
ขออีกรอบขออีกรอบ
เราจันพร้อม
รอจันไหม
อ่ะละออจันพร้อมสามสี่เฮ
เฮ้ วู้วู้วู้
อ่ะ insert insert
เหมือนยังไม่ตื่นมั้ง
กำ